แรงงานถูกกฎหมายนะครับ ก็จะได้สิทธิสวัสดิการคุ้มครองต่างๆ ตามระเบียบทุกอย่างนะครับ ส่วน ในเรื่องของการทำผิดนะครับ ถ้าอย่างผมเนี่ยแรงงานไทยในอิสราเอลเนี่ยนะครับ ซึ่งถามว่ามีการทำผิดไหมมีปุ๊บเนี่ยคือ ส่งกลับเลยครับ อย่างเช่นทำผิดกฎหมายที่ประเทศอิสราเอลนะครับ อย่างเช่นยาเสพติดต่างๆ ทะเลาะวิวาทรุนแรงต่างๆเนี่ยหรือว่าทำตัวแบบ บลาก้านก็คือไม่น่ารักนะครับ ไม่ทำให้ประเทศเขาเสียหายเนี่ยเขาส่งกลับแล้วก็ติดแบล็คลิสต์นะครับ ไม่สามารถเข้ามาในประเทศเขาอีกนะครับ ต้องทำแบบนี้นะครับ เหมือนกับพม่าที่มาทำงานนะครับ ที่ผมจะพูดตลอดว่าคนไทยเองไม่ได้ รังเกียจนะครับ ซึ่งเข้ามาแบบถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าทำผิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สร้างความเสียหายให้กับประเทศ สร้างความเดือดร้อนให้กับ คนไทยด้วยกันนะครับ อย่างที่เห็นข่าวๆเนี่ยบางทีแรงงานพม่าเสียงดังทะเลาะวิวาทอะไรต่างๆนะครับทำให้คนไทยเองที่อยู่อาศัยในหมู่บ้านในบริเวณนั้นในชุมชนสังคมนั้นก็คือเกิดการหวาดกลัวหรือว่าเสียงดังไม่เป็นตาอันที่จะอยู่นะครับ อันนี้ก็ ส่งกลับประเทศแล้วก็ติดแบล็คลิสต์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำแบบนี้เข้ามาแบบถูกต้องตามกฎระเบียบกับเข้ามาแบบไม่ถูกต้องนะครับกลุ่มมีอิทธิพลนะครับหรือกลุ่มบางกลุ่มรับผลประโยชน์นะครับจัดการเรื่องนี้เด็ดขาดนะครับ มีการสร้างกลุ่มสร้างผลประโยชน์ต่างๆ บางที แรงงานพม่าเข้ามานะครับ ก็มาสร้างอิทธิพลบางคนบางกลุ่มก็ได้บัตรประชาชน บางกลุ่มก็สร้างอิทธิพลเก็บผลประโยชน์ในพื้นที่ อย่างที่เป็นปัญหาอย่างทุกวันเนี่ยแรงงานพม่าหรือแรงงานต่างด้าวผมเห็นตั้งแต่ผมทำงาน อายุ 20 ต้นๆนะครับ ผมไปทำงานที่จังหวัดชลบุรีเขตระยองติดต่อแถวปลวกแดง ผมก็เห็นแรงงานต่างด้าวแรงงานพม่าเยอะแยะนะครับ อยู่ในระบบเถ้าแก่นะครับ อย่างโรงงานน้ำยางเนี่ยต้องใช้ ไม้ฟืนนะครับ ไม้ฟืนไป ต้มเตาเขาเรียกว่าเตาหลอมแรงดันไอน้ำสูง เพื่อไปหลอมละลายยางต่างๆ ผมก็เห็นเยอะนะครับ ถ้าเขาเข้ามาถูกต้องก็ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ถ้าเข้ามาผิดก็คือ หาวิธีจัดการ ความคิดเห็นในฐานะพลเรือนไทย ในฐานะประชาชนไทย ในฐานะที่เป็นแรงงานต่างด้าวเหมือนกัน ในฐานะที่เป็นคนทำงานต่างประเทศนะครับ ผมก็แสดงความคิดเห็นตรงจุดนี้ หรือว่าถ้าไม่ถูกต้องยังไงก็แสดงความคิดเห็นได้ ไม่ได้ที่จะไม่รับฟังนะครับ ก็คือแสดงความคิดเห็นให้สุภาพนะครับ งานต่างด้าวที่มาทำงานในประเทศไทยนะก็คือแยกประเภทวีซ่าไปเลยวีซ่า เกษตรนะครับวีซ่าเกษตรก็จะแยกออกเป็นอีก2ประเภทนะครับ2อย่างนะครับ อย่างเช่น เกษตรพืชนะครับ ปลูกผักต่างๆ เกษตรสัตว์ในฟาร์มต่างๆ วีซ่าแยกประเภทวีซ่าอุตสาหกรรม อย่างที่ประเทศอิสราเอลก็จะมีวีซ่าหลักๆ ที่เขาทำ MOU นะก็จะมีวีซ่าเกษตรนะครับ เกษตรก็จะแยกไปนั่นแหละอย่างที่ผมบอกแหละเกษตรพืชเกษตรสัตว์เองก็มาขายแรงเหมือนกันนะครับ ที่มาทำงานขายแรงเนี่ยก็ให้ limit เขาแค่เพดานจำกัดนะครับ ก็มีสิทธิสวัสดิการคุ้มครองแรงงานค่ารักษาพยาบาล จัดเก็บภาษีประกันสังคมต่างๆและกองทุน ต่างๆกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือกองทุนต่างๆที่จะสมทบให้แบบเนี้ยนะครับมันก็เหมือนโบนัสเหมือนบำเหน็จบำนาญหรือสร้างบำเหน็จบำนาญให้กับตัวเองแบบเนี้ยนะครับก็กำหนดกฎเกณฑ์ตรงนี้ไปกำหนดระเบียบตรงนี้ไปถ้ามาถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องตามระเบียบนะครับเหมือนที่แรงงานไทยนะครับก็ไปทำงานที่ต่างประเทศก็เป็นแบบนี้ฝากถึงแรงงานต่างด้าวนะครับแรงงานพม่านะครับไปอยู่ประเทศไหนก็อย่าสร้างความเสียหายให้ประเทศเขานะครับ เขาจะได้ ยอมรับได้แล้วก็ให้ทำงานได้ให้ที่อยู่อาศัยที่หลับกินที่นอนได้แล้วก็มีสิทธิสวัสดิการคุ้มครองต่างๆนะครับเอาแค่ลิมิตพอจำกัดนะครับไม่ต้องถึงกับขนาดแบบ อยากได้สิทธิเท่ากับพลเรือนของประเทศไทยเลยนะครับเพราะฉะนั้นประเทศไทยขนาดคนไทยเองยังได้สิทธิไม่เท่ากันเลยครับประเทศไทยยังเกิดความเหลื่อมล้ำทางสังคมมากมายเยอะแยะมากมายนะครับ อย่างที่อิสราเอลเนี่ยก็คือ ที่ผมทำงานอยู่นะครับมันก็มีแรงงานไทยที่บางทีก็บาลาก้านนั่นแหละก็คือ สร้างความเสียหายเดือดร้อนเขาก็ส่งกลับก็มีนะครับยาเสพติดอะไรต่างๆสร้างความวุ่นวายก็มีสำหรับคลิปนี้นะครับก็ใครที่เห็นคลิปนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยนะครับให้ความรู้ เสริมเพิ่มเติมได้ในคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม